หอมแดง
เขาใส่เกี่ยวนี้
รู้ป่ะถ้า
ที่ทั่วดินพร้อมใส่
อืม อืมอืม
ทั่วดินพร้อม
เป็นง่ายอยู่ค่อย
กรุบเลยมันสิมันเล่นนะ
อืม
แห้งยำแห้งมันอ่ะ
อืม
เอามียังกับใส่ไปตามห้องไป
ยายให้ครบสูตรได้ไหมยายหัวใจแล้วให้ครบสูตรเลย
หาเราเห็นดูกิน
เอาสุกวะเอาสุกเลย มันสุกอ่ะ เอาสุกมันสุก กินเอาไปเลยนะ
เออให้ไหลไปสูเลยวะ
เพราะว่าร้านสิมาน้องแก่นสิมา หาเมนู อืม อืมแม่
นั่นอยู่
โอ้กล่องเจ้าลูกแกงเลยวะ
เป็ดเอาใส่น่ะ
ที่ยายบอกนะ
ยังอ๋อมีบอก
แล้วตัวเดียว นอกจากนี้ตัวน้อยตัวน้อยหลายตัวน้อยม้วนน้อยทำนี่ได้ไอ้น้อยพ่อนี่ทำดีได้
ผลบัวนี่
แล้วว่าหาคนมาซื้อแน่แล้วว่าไม่ขาย
ตัวละ40 บาท
เราก็ตามผมเลยผมเป็นเจ้าของคน
ก็ถามมึงเลย
ผมขายให้20 บาทเอาอยู่วันนั้น
เอา
มันจะไปเอาใช่ไหม โอ้ย20 บาทไปเอา
เอาผมให้20 บาท
เศร้าเลย ไข่เบ้าให้เลย
แดงเลยวะ
ไข่เบ้าให้จิ้มหมดแล้ว
บอก มันสับเลย
ดีวะ
แต่ไปเล่านั่นสิ
ออกมานี่แต่เล่า
ว้ายเจ้าให้บอกดูว่าข่อย แต่ว่านอนฝันเป็นหอดเฮ็ดเล่านะแต่ว่า
ไปเอา กินดู
เพราะน่าเลย
คุณท่านบอก
บอกเลย
โหลครับผม โหลครับ ครับ
เพิ่นไปหน้าเพิ่นไปหน้าอยู่
ไปหน้า
ไปยำไอ้ ต้น ผู้นั้นไปหน้าอยู่ครับ เพิ่นไปยามต้อนมาสั่น โอ้
ไม่รู้ครับ
บ่ครับ
ครับผม จักบอกว่าก็บอกกินแดงกันนะ
โอ้
เอาซะหน่อย
ครับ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 ได้ บ่ฮู้แล้วครับ อันบ่เฮ็ดดอกเพราะว่าอัน เพิ่นว่าสิมาแวะผม อยู่ ผมอันผัดเผ็ดหมูไว้อยู่ ครับครับ
เห็นไหมเพื่อน
ผมสวัสดีครับ
เพื่อนเมื่อไหร่นะเห็นไหม มาไหมมาอีกไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเนี่ย
เขาได้รถด้วยล่ะ
เล่งเร็วๆหมวกเลยไปเลยนะ แห้งเล่งแห้งไปแล้วตัวนี้
อัน นี้ไฟฟ้าบ่
ไป
บ่ครับ
กับบ่เบิ่งดิมีอย่างนี้
อ๋อดาวอะไรโอ้
ดาวอะไรอย่างนี้
อัน นั้นไอ้ป๋องแก๊สนี่เหลือจะก็ป๋อง ให้จักป๋องสองป๋องเลยฮะ
ของบ่คั่วอยู่แล้ว หมองนั่ง
บ่ ให้จักป๋องเนี่ยนะซื้อไว้หลาย
เป็นอย่าง ต้องสื่อฟังหรอก
ฮะ
ฟังในฟังว่าเป็น
สั่งว่าเป็น
ฟังว่าเป็นหรือฟังเลย
ตายแล้ว นี่มานั่งเข้มๆ ข้าวมืออยู่ใกล้ๆกัน
เออ
ก็ให้กันได้แล้วไปน้ำกันนะ
ย่ำ กินข้าว
ไม่ว่าบ่ให้ดอก
อุ่นมากินจอดๆเอาเลย
เดี๋ยวมานั่งพี่มานั่งพี่ก็ได้พี่
จะบาทจะบาท
บ่ครับ
ฮะ
ไม่
ไม่เอาตัวเอาตัวย่ำนั่นมันสิอันห้าเกิดนี่
เอาสิเอาสิ
500
เอาเราเข้าก่อนนึง
เราเขาในรถนี่อยู่แถวในรถไป
ไปเอาไปเพื่อนเดี๋ยวเขาอยู่ในเฟรมอยู่
อยู่อันบ่อหลัง
บ่อลังที่เจ็ดที่นั่งคนเด้อบ่อลัง อยู่ใส่ละไหมเจ็ดที่นั่ง
บ่ หลัง ข้าง ที่ละข้างหูข้างขวานี่ อัน ของระวังงูเห่าเด้อ
อหย่าง
หกได้รถเนี่ย
ซ้ำกันก็รถตัวเองขนาดรถคันนั้นล้านกว่า
นะอยู่ใต้ให้ละฮะมึงรถ หมุนอยู่น้ำมันนั่นล่ะครับ
เอาเงาเงา
เสื้อหมวก ผ้าห่ม
เอาเขาว่างวัว
กัดอยู่ในกล่องเจ้าเลยนี่
บ่ วางหลุดเฟรมเลย
มันโดนดอกใหญ่หนาใหญ่บัน คือเรือทลายอยู่ได้เลย มาไปเตะ
พริกนอกพริกนิกเลยแม่
เออไปผู้สาว
แม่น
ดาวว่ามี ใช่สด อ่ะเอา
บ่มีหรอกบ่มีก็
เดี๋ยว
ไปเล่าดูบ่มีผู้สาวของเขาอยู่
จบคลิปสิมีแล้วบอกฟังอยู่ เอาถ่ายรูปให้เบื้องหลัง เดี๋ยวจะบอกอย่างเนาะ เอากระปีไปก่อนนะ โอ้ย
โอ้
ไปแบบ
อย่าเด้อ
เห็นไหม
พันธมิตร
อย่างพันธมิตร
แบบพันธมิตร
ว่าพันดอกเจ้าน่ะ
ปัน
ใช่แล้วมันเกิน
เอาไหมไม่ยกไหม ยกขึ้นไหม
โอ้
ว่าเอา
บางนี่บอกเลยทำวงสามหมอต้องเข้าเลย
ว่าแล้ว ว่าแล้วอ่ะ วงสมองต้องเหงา
นุ่งเครื่องหิน
มาไปมามานั่งไปมา เอาแย่ๆกัน
นั่งให้นั่งให้หมด
นั่งเท่าไหร่บังกล่องเนาะ
เออ
เอาแต่นั่งกันได้ไหมเดี๋ยวเขานั่งกัน
เราชิมหรือเปล่า
มานั่งเท่านี้
โอ้ยเบิ่นซ้ำเนาะ ในการนี้เนาะ
เอาเพี่ไปมานั่งพี่เดี๋ยวเขาจะเราจบ
หลายปี หันฟ้าวเที่ยวก็หันจะเป็นแห้งตัวนี้อยู่เป็น
อย่าไปอีกอย่าไปอีก
เชิงหมูเนาะ เบิ่นซ้ำเลย
เอาไปมานั่งนั่งก็ไอ้บทนี่ เดี๋ยวเขานั่งนี่ก็ได้
เอานะ
เห็นอยู่แล้วนี่เห็นป่ะ
เห็นอยู่แล้วเจ้านาง
ตัวนี้ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังเป็นซิกออกอยู่เท่านี้ก็ได้
เอาเห็นอยู่
โอ้ย โอ้ ปีกนี่กับผู้สาวว่าท่านนี่ นี่นะครับเจ้าไอ้น้องเมืองนี่ครับเพิ่นจะซื้อมา
เอาเนี่ยไอ้เบา
ไปทิ้งแล้วสนะ
เพราะผมนี่ผมเรียกเวลาเรียกผู้ละป๋อง ก็ได้เยอะก็ได้
แล้วผู้ปลอมนี่อย่าไปดมเด้มอง
มันไหนเยอะ
เอาไปฉีดใส่ตัวบ่
ที่ได้ตัว เป็นล้มเลย
ขาเชือก
มาแล้วต่ออย่าสูบดีนะ
บ่
น้ำน้ำ
ขาเชือก
เออ
สเปรย์สเปรย์
นี่นะครับ โดดจะมาหากันครับโดดอีนี้เพื่อนเขาไม่ได้มาหาตัวเพราะว่าลูกเขาก็สบายดีเขาไม่ได้ทายลงกันอันนี้พอแต่ว่า
โอ้เป็นยังครับกันรู้กันอยู่คือเก่าแล้ว
ไอ้เบานะ เจ็บแสบมาก
เดี๋ยวไปเพื่อน
เดี๋ยว ได้อ่านอยู่หอยมาเบิ้ลสามเนาะ
ได้ปั้นเขาเลยครับบัดนี้ได้ปั้นเขาเลย
เขาเลย
เอาไป มา
ไปเยอะ
เอาแล้วหอย
เอาไปบอก
ที่เจ้ากันบัดนี้
ที่ไอ้
เอาเบาเบาเบา
แอมเมื่อจะเขาหลง
ครับผม เบิ้ลสามแล้วพี่ เอาละแม่นบ่เนี่ยเอาแล้วสายเจ๋งไทยอยู่
ต้องเขาให้โตเลย
ความน้อยๆมันคือสิเขาหลม
ว้าย
ใส่เน่านะใส่เน่านะ
เอาหน่อยๆก็มีแห้งนี่แหละ
เอาไป
บ่เขาหน่อยไม่แห้งบ่
เน่าจังหน่อย
จะใส่หลายมั้ง เอา
ที
ได้การเห็นบ่
โอ้ เสียดายเลยว่ะ
พริกซุกขนาดพริกซุก
สูตรจากประเทศลาวผสมประเทศไทยเลยเนี่ย
กินก้อนรส กินที่หลังก็ได้
ไปได้แบบ แม่งหิวเขาอีตัวนี้มือสั่นเลยอยู่
อืม
อีกความ
เดี๋ยวเลย
จะค้ำไหนเบา
สี่เหรอครับ
สี่คำ
เอาเขาไปเอาเขา
ไม่จงไว้ให้
ได้ยามเสียบเสียบ คำใหญ่ก็มาถึงท้องอยู่
ท่านรู้รถ
นี่มันเบิ้ลสามเลย
แต่ว่า
สุดยอด
สายเก๋สีไม่สายเก๋ขอบคุณมาก
แค่แรกกับพลาดแค่แรกกับพลาด
สุดยอดครับ
อีเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดบ่ยากครับผมยากน้ำลกขนเว้าซื่อแล้ว
ที่ไหน
ลกขนนี่ยากสุด
ให้ประยุกต์
เห็นบ่
ให้ไปอยู่
ไปเล่าอยู่
ไหน
ต้องแบบพิซซ่าอีก
เรียกก็
เห็นบ่
เท้าไม่ก็เท้าเป
พิซซ่าอีกหลายอย่าง
ไอ้งี้น้องอื่น
เท้าไม่ก็เท้าเปเด้
พวกไก่ง่วงพวกตะภาพเขาต้องไปเอาเขาต้องนำไปเอา
เห็นบ่เอาพิซซ่ามา
นำไปเอา
เราไปหากินในกินไทยผิดกฎหมาย
ผิดบ่ผิด
บ่ผิดสภาพบ่ผิดเด้
บ่ผิดบ่ผิด
เห็นบ่
สภาพเขาเลี้ยงกันเป็นอันนี้แล้วเป็นสัตว์กัน เนี่ยบอกเขา
เพื่อกินไปแล้วบ่
เศรษฐกิจแล้ว
โอ้เบาตีใจอีกแล้ว
หิวเขา
หิวเก่า
เอาไปกินยังเข้ากัน
แม่นเขาบ่กินแล้วกับปีบ่แซ่บเลย มันแปลกคือดอก สูตรเขาให้มั่งจัด
ครับ
บักนาวพร้อมบ่
ถูกปากครับผม
ลืมใจบักนาวบ่
ร้อนถูกปากดูมาถูกท้องนะถูกปากก่อน
ไปได้กันไปใช้เบ็ด
บรรยากาศยามค่ำคืนนะ
อยู่ ได้บ่
เอาไว้ที่ก่อนนี้เนาะไปสิ
เวลาผมมู
เดี๋ยวห้องไปนั่งเอาสูตร
ไปผมคำจ้อน
เนี่ยยัง
เร็วๆนี้เนาะ
เนี่ยยัง
แน่นอน
เจอกันเร็วๆนี้นะ
โอ้บ่เขายังเม็ดเว้ย
เดือนนี้วะ
รถเปล่า
เร็วๆนี้ละ
แม่นบ่ไปเล่าอีก
ก็เดี๋ยวนี้โทรบอกว่าให้เขาตามไปเลย
ไปอีก
แม่นบ่
เดี๋ยว
ไปกับไผแน่ล่ะคิดว่า
อัน บ้านจ่าเลย
น่าจะไปกับข้าวนี่ล่ะ
ข้าวเด้
เรากลับมาหากัน
ไม่ล่ะ
สาวไม่สาวปี
คุณสิได้เอื่นเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ที่เนี่ยนี่ละสอง
มีสอง
4 คน
แม่นบ่
แต่มีตัวแจมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอมันกัน
อย่าว่าได้
เขาอยากไปเขา
<laughs>
บ่ดอกบ่ดอก
โอ้อยู่นี่น้ำมันหลาย
เดี๋ยว ตัวแจมวะ
ช่วงเขาไปน้ำคนนี้เนาะ
ไม่ติดเดียว เดี๋ยวรอส้มครับ
ครับผม
ภาษาห้องเบ็ดแต่ห้องสร้างเบ็ดเลยดิ
ไปละเจอกันไม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามเพจแอปหนึ่งครับผมด้วย
ร้อยเอาเก่า
แซ่บ
ระบบกับจ่ายและผิดพลาดต้องขออภัยคลิปนี้ครับทุกคน
ที่เบ็ดกดไหม
โอ้มันบอกไปฮอด
อ่ะไปเลยมาบ๊ายบายไปละไปละ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณไอ้ใหม่ครับโอ้เท่าใหม่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนเอาเป็ด
มาสู้กิน
เป็ดมาสู้กินครับผม
บออยากมาลองเห็ดสูตรอยู่เล่าวอยู่นี่เนาะ
โอ้เขาเป็นคนออกมาเด้อ
ว่า
เออแม่นอยู่ครับ
โอ้น่าด้วยคนออกมาครับ
นายตัวเป็นผู้เอาเป็ดมาครับผม
โอ้ย เออ
แม่นแม่นแม่น
ไอ้เป็นคนออกมาใหม่
ครับครับครับ
อืม
บ่ผิดเด้
บ่ผิดบ่ผิด
เอามาสู่กินเล่นล่ะ
เออนั่นแหละเอามาซื้อกินเด้ไอ้ออกมาเด้
อืม
เฮาเป็นคนจ่ายเงิน
อันน้ำเอาเงินมาซื้อให้ยังไงคือกันล่ะ
ว่า
คือกันล่ะ
โอ้ยังมีอีกอย่างอยู่ครับ
จะได้
ยังไม่ย่างเยอะคน
ย่างกันเหลือหลายไปเรื่อย
ตอนนี้ทุกบ่ละมื้อนี้
ไปไปสาย
ดังไม่แล้ว
นี่ขาด
อะไรครับไปดังไฟเป็นไหนเลย ไม่ได้กินเลย เดี๋ยวบอกแล้ว
ๆอย่างพูดถึงไม่เห็น
มึงเนี่ยเอาจุไว้
มึง
มันฮ้อนเลยโต
เลยเป็ด
เออมันนอนเนาะ
ไปไหม
น่าจะได้ตังอีกเยอะเบ็ดพอดี
อัน
ได้การอยู่ครับช่วงหน้าฝนนี่
หัวเป่าของโตใส่ได้
ยกขึ้นมาเบิดมัน ยกขึ้นไปตั้งยกขึ้นมาเบิด
ซื้อเอาไปซื้อเอาอยู่อันไง
จักบาท อยู่ไส
49 บาทหนึ่ง
อยู่ไส
โอ้มาหาผมสิพาไปซื้อเอาวัดส่วนทุกอย่างอยู่หัน
ซุ้มเขาก็ได้ ซุ้มเขาลุมก็ย่าง
อยากได้หยังหันได้หมดแหละ
แม่นแหละ
อยู่สามหมอน่ะ
มันกินยากเลยบ่ได้
สมอ
อืม
แล้ว
เออ
ร้าน
ไปพินิจกับผู้สาวเลยได้การเลย อืม
บ่น้ำ
เออบ่ให้กล้องให้เขารู้
บ่ดิ มันไอ้อันนี้ยามเฮา ไอ้เฝ้าจังซี่นะ
เออ
กินหนูกินหยังจังซี่เฮาก็
เผาหนูเผายัง
อืม
เออเผาขนหนู เป่าฟูฟูฟู
อ่า
มันไว ดังไฟก็ง่าย
มาปิดคลิปแล้วมา อ่ะพอกันไหมครับ
เอา
อัน นี่เพิ่นหลายคลิปแล้วครับนี่ก็ <laughs>
เอาละ
พอกันไหมครับคลิปนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมเด็กปิดไอ้ตัวสีแดงเด้อ
สวัสดีครับ ครับ
สีแดง